ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ครับ <laughs> มาเลี้ยงนกครับผมเลี้ยงนกครับ เฮ็ดกับข้าวไปนำครับฟังเสียงนกไปนำครับนะครับ นะครับนกได้มาตัวหนึ่งครับ มาเลี้ยงครับคือกล้วยก็ได้ครับ <laughs> ล่ามไว้ ตัวหนึ่งครับต่อได้ ก็มาเฮ็ด พามา อบปลาครับผม นะครับ นี่ครับ วิธีอบปลาแบบบ้านๆครับ เลี้ยงนกไปนำ <laughs> ฟังเสียงนกไปพร้อมครับ ครับผม อันนี้เป็นเตาอบนะครับเตาอบไร้ควัน ครับ เราสามารถ เพิ่มได้ครับเพิ่ม ทานเหมือนกับเพิ่มครับผม เราสามารถเอานี่ครับเป็น พัดลมน้อยครับ ถ้ามัน เอากับเป้าออกครับ ครับผม นี่นะครับเลี้ยงนกแบบง่ายๆครับผม <laughs> นะครับมาเลี้ยงนกพร้อมกับเฮ็ดกับข้าวนำครับผม <laughs> อันนี้เป็นเตาอบนะครับ นี่ครับเตาอบไร้ควันนะครับ บ่มีควันครับผมปลากำลังเริ่มนะครับผม ปลากำลังเริ่มที่สุกแล้วครับผม โอเคครับเราจะปิดตัวลงครับ รอครับ <laughs> ให้เขามามาเลี้ยงนกครับ นี่ชานของมันครับ นี่ครับยามมื้อเช้าก็เอาออกมาปล่อยครับ ครับผมอืม มันใกล้ๆครับ เขาครับ นกตัวนี้เป็น นี่ตัวที่ต่อได้มาครับผม นี่ครับ ตัวนี้เสียงดีครับผม ครับเป็นนกสองกุกนะครับ นี่คือเจ้า เพชรหัวหมากครับเดี๋ยวจะมาจดให้เบิ่งครับ จดคู่ครับ ฟังเสียงมั้งครับ สนใจทักครับรักกระบอกครับผม อันนี้คือเจ้า เพชรหัวหมากนะครับ นะครับ นี่ตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ตัวนี้ครับ นี่ครับ <laughs> อันนั้นนั่นนั่นนั่น นี่ครับ นี่ครับ สนใจครับผม <laughs> เขยใหญ่ครับ นกเขาใหญ่เขยราษีครับ ครับ เอาตัวนี้หนาครับผม คอยมาทันไล่เลยครับผม อาดัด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 ครับผม ครับ คอยมาทันมีลายครับผม เป็นนกลูกครับ ประมาณเดือนกว่าๆครับ ครับนี่มันเศร้ามากอะจะเอาออกมา ครับ นี่นะครับ <laughs> ครับผม ซอยตั้งซื้อให้นะครับ ตัวนี้คือเจ้าตะไคร้ครับผม <laughs> บินไปติดตะไคร้ครับ แต่เป็นนกลูกมันครับผม เขยราษีก็มีอย่างหลายนะครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งกับการเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาเลี้ยงนกไปนำครับผม ก็ความสุขเล็กน้อยๆที่หาได้นะครับผม แนวทางครับ วิธีเลี้ยงนกครับเลี้ยงแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปครับ จะบ่ไปมุ่งเน้นที่ว่าจะเป็นการเอามาขามาแกงครับผม เขยราษีกะขอคำว่าสวัสดีครับคือผู้ทุกคนนะครับผม นี่นะครับ